สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายโครานะคะ ก็สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านทั้งเก่าทั้งใหม่ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่น ต่างแดน ต่างประเทศ ต่างจังหวัดนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการกด subscribe ทุกความไว้วางใจนะคะ กำลังใจทุกคอมเมนต์ แล้วก็สำหรับท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปก่อน แล้วก็ทำ timestamp ให้เพื่อนด้วยนะคะ อย่าลืมกด ชู นิ้วโป้งให้กำลังใจสำหรับคุณพี่คุณน้องที่เข้ามาทำ timestamp ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกความไว้เนื้อเชื่อใจในการทำนายดวงชะตานะคะ ก็วันนี้ Pick a deck นะคะ เป็นการทำนายดวงโชคลาภในช่วงของวันที่ สิบหก มิถุนายนนะนะคะ ก็มีกองไพ่มาเลือกสีกองนะคะ กองแรกเป็นหยกสีขาวกองที่สองนะคะ สีชมพูกองที่สาม สีเขียวกองที่สี่ สีฟ้านะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเปิดไพ่ทำนายโชคลาภให้ท่าน แม่หมอจะมาบอกในกลุ่มของราศีที่มีโอกาสในการเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รับโชคนะคะ โอกาสนะคะ ก็มีราศีมิถุน ราศีเมษ ราศีธนู ราศีตุล ราศีมังกรนะคะ แล้วก็กลุ่มที่คู่ครองคนรักหรือว่าการงานให้โชคลาภก็เป็นราศีกัน ราศีพิจิก นะคะ แล้วก็ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ นะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ควรเสี่ยงนะคะ หรือว่ามีโอกาสน้อยมากเลยทีเดียวเนาะนะคะ เป็นราศีมีนแล้วก็ราศีกรกฎ เพราะว่าดาวโชคลาภนะคะ ดาวการเงิน ตกอยู่ในภพวินาศนะนะคะ ความสูญเสียความเสียหาย แล้วก็ ภพ มรณะนะคะ ด้วยเนาะนะคะ กลุ่มนี้ก็ต้องระวังในการใช้จ่ายเงินนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่เหมือนกับว่าอยากเสี่ยงก็ซื้อไว้พอลุ้นได้นะคะอืมโอกาส ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ขึ้นอยู่หลายกับ หลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าบุญใหม่ นะคะ การทำบุญทำทานอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่มา เสริมแล้วก็หนุนดวงชะตาของท่านด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครทำบุญนะคะ บุญนั้นจะส่งผล เร็วหรือว่ามากน้อย เท่าไหร่นะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในการเปิดไพ่ทำนายโชคลาภในช่วงของวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ใครจะมีโอกาสนะคะ ในการ มีโชคลาภเนาะนะคะ การเล่น Pick a deck นะ เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำให้ท่านมีสตินะคะ ในการที่ยับยั้งชั่งใจด้วยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะว่า การเล่นหวยนะคะ ทุกคนมีโอกาสได้แล้วก็เสียนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างหลายเหตุหลายปัจจัยนะ เข้ามาเล่น Pick a deck เพื่อความสนุกเพื่อความเพลิดเพลินไม่จริงจังไม่ซีเรียสนะจ๊ะนะคะ ก็จะทำไพ่นะคะ ไว้แต่ละกองสามใบเท่านั้นนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เข้ามาเล่นสนุกสำหรับท่านใดนะคะ ท่านสมาชิกที่ชอบในการรุ้นหวยรวยเบอร์นะจ๊ะ เป็นแนวทางอย่างหนึ่งเนาะนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ กองแรกนะ หยกสีขาวกองที่หนึ่งนะคะ The Strength Queen of Pentacles นะคะ The Moon สำหรับคนที่มาเลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนี้คือท่านอ่ะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง แล้วก็อดทน มีความมุมานะ แล้วก็มีความตั้งใจนะคะ บางคนบางท่านนี้คืออาจจะคิดในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เหมือนกับว่าตัวท่านเองอ่ะมีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะแล้วจะไปเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าคิดมากคิดเยอะว่าอาจจะเสี่ยงดีหรือว่าไม่เสี่ยงดีนะคะ โอกาสมีให้ท่านลุ้น แต่เหมือนกับว่าท่านเหมือนกับท่านไม่มีกำลังใจอ่ะนะคะ คือก่อนอื่นท่านต้องสร้างแรงบันดาลใจในตัวเองก่อนนะ ว่าเอออุ๊ยฉันฉันซื้อหวยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยฉันต้องได้แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อนนะนะคะ คือท่านมีความลังเลใจเนาะ The Moon ขึ้นมาเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หากท่านคิดว่าเงินที่ท่านจะไปซื้อหวยครั้งนี้แล้วมันทำให้ท่านเดือดร้อน ท่านก็ไม่ต้องซื้อ แต่หากว่าเงินก้อนนี้นะคะ ที่ท่านจะนำไปซื้อแล้วท่านจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ หรือว่าท่านมีกำลังใจมีความหวังเหมือนกับว่าหวังในสิ่งที่อาจจะได้หรือว่าไม่ได้ก็ได้ หากท่านทำใจได้นะคะ มันจะเสียก็ได้ มันจะได้ก็ดีอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ท่านไม่เดือดร้อนอ่ะ ก็ท่านก็สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ให้อีกใบหนึ่งนะ ว่าท่านจะมีโอกาส เพราะว่าคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งมีความลังเลเนาะนะคะ เปิดไพ่ให้นะคะ ว่าท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภไหมเอ่ยแต้ง Wheel of Fortune นะคะ โชคลาภมาถึงท่านแล้ว ท่านอย่าลังเลสิจ๊ะนะคะ ซื้อไปเลย ตัวที่ท่านชอบนั่นแหละ ตัวเลขที่ท่านชอบนั่นแหละนะคะ ซื้อเท่าที่กำลังเงินของท่านมีอยู่นะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ โอกาสที่จะได้รับโชคลาภมาถึงตัวท่านแล้วนะ อย่าลังเล อย่าวิตกกังวลกับเงินก้อนนี้นะคะ อย่าซีเรียส หากมันจะไม่ได้นะคะ อืมสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ต่อมามาดูคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ สีชมพู The Temperance หลังจากคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ ท่านได้ผิดหวังกับโชคลาภในงวดที่ผ่านมานะคะ โอกาสก็มาถึงท่านแล้วเหมือนกับว่าท่านเจ็บหนักเลยเนาะนะคะ หลายคนหลายท่านก็ลงทุนนะคะ ซื้อหวยนะคะ ตั้งใจที่จะซื้อตัวนั้นนะคะ เต็มที่เลยนะคะ ทุ่มทุ่มทุนสร้างเต็มที่นะคะ โอกาสมาถึงท่านแล้วเช่นกันนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยนะคะ โชคลาภ โชคลาภมาถึงท่านแล้วนะ ยิ้ม ยิ้มแก้มปิ ยิ้มแก้ม แก้มบานเลยนะคะ หน้าบานเป็นพระอาทิตย์เลยนะนะคะ โชคลาภมาถึงท่าน เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะจ๊ะ ยินดีด้วย ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ สีเขียวเดท เออ หลายคนหลายท่านก็เหมือนกับว่าผิดพลาดผิดหวัง ในงวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา แต่นะคะ การเข้ามาเล่น Pick a deck ในคลิปนี้เป็นงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ ท่านผิดหวังมาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าถอดใจแล้วในการที่จะไม่ซื้อหวยรวยเบอร์ในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะ เหมือนกับว่าท่านเก็บเงินไว้ดีกว่าเนาะนะคะ เหมือนกับว่าเสียดายอะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ท่านนะคะเซอร์ไพรส์ก็คือ The Magician ท่านจะซื้อหรือว่าบังเอิญมีคนยัดเยียดหรือว่าบังคับให้ท่านซื้อนะคะ แล้วท่านจะมีโอกาสนะคะ ได้รับโชคลาภตรงนี้ หรือว่าท่านเดินผ่านคนขายลอตเตอรี่นะคะ คนขายลอตเตอรี่ยัดเยียดให้ท่านซื้อลอตเตอรี่ใบนั้น แล้วท่านก็มีโอกาสถูกนะคะ แต่ว่าถูกมากถูกน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าณตรงนั้นเวลานั้นท่านซื้อไปกี่ใบกี่เบอร์นะคะ ซื้อหวยไปตัวไหนบ้างนะคะ คือซื้อตามเพื่อนนะคะ ไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกนะคะ เป็นอาการที่แบบว่าบังเอิญซื้อแล้วก็ถูกอะไรประมาณนี้ เวลาที่ตั้งใจซื้อมันก็ไม่ได้ เวลาที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อบังเอิญถูกนะคะ เป็นโชคลาภที่ท่านถูกยัดเยียดนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามเนาะนะคะ ต่อมาคนที่เลือกกองไพ่กองที่สี่นะคะ กองสุดท้ายแล้ว โชคลาภอาจจะมาจากคนทางไกล โชคลาภอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปขอพรนะคะ หรือว่ากราบไหว้ไว้นะคะ เหมือนกับว่าท่านรอคอยอ่ะ สิ่งที่เหมือนกับว่าท่านหวังมานานแล้วนะคะ หลายคนหลายท่านคืออาจจะมีตัวเลขหรือว่ารอคอยคนทางไกลบอกโชคลาภด้วยก็ได้นะคะ เป็นการที่แบบว่า โชคลาภของท่านเนี่ยนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะอาจจะให้โชคให้ลาภท่านนะคะโดยที่อาจจะ ท่านบังเอิญเดินทางนะคะเดินทางแบบไปทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะก็จะได้รับโชคลาภตรงนี้นะคะแต่หากท่านอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนนะคะโชคลาภของท่านอาจจะยังมาไม่ถึงเนาะนะคะหรือว่าคือแกล้งแกล้งขับรถไปซื้อ ลอตเตอรี่จังหวัดอื่นด้วยก็ได้นะคะอืมประมาณนี้ก็อาจจะมีโชคลาภเนาะนะคะหรือว่าบังเอิญนะคะญาติพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดนะคะโทรมาบอกนะคะว่าฝันเมื่อคืนนี้ เห็นเลขเด็ดนะคะ ก็บอกให้ท่านซื้ออะไรประมาณนี้ก็จะเป็นโชคลาภที่แบบว่าคนทางไกลบอกหรือว่าท่านเดินทางไปต่างจังหวัดไปซื้อลอตเตอรี่ก็มีโอกาสถูกได้นะคะอืมโอกาสถูกนะนะคะ แต่ถูกหรือว่าไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับ บุญ นะคะหรือว่าโชคชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะก็ พินิจพิจารณาดูนะว่าท่านอยู่ในกลุ่มราศีที่มีโชคลาภหรือเปล่านะคะเดี๋ยวย้ำเป็นครั้งที่สองให้แล้วกันเนาะนะคะในกลุ่มของราศีที่มีโชคลาภนะคะ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะอย่างเช่นราศีมิถุนราศีเมษราศีธนูราศีตุลราศีมังกรนะคะคู่ครองให้โชคลาภหรือว่าคนทางไกลนะคะ ราศีกันราศีพิจิกราศีพฤษภราศีสิงห์นะคะส่วนราศีที่ไม่ควรเสี่ยงนะคะ ราศีมีนราศีกรกฎนะคะก็ไม่ได้เหมือนกับว่าบั่นทอนหรือว่า ไม่ให้ท่านห้ามไม่ให้ท่านเสี่ยงโชคนะคือโอกาสที่ท่านจะถูกอ่ะมันมีน้อยเนาะเป็นการดูจากดวงดาวนะคะดวงดาวที่ให้โชคให้ลาภนะคะการเงินของท่านเนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเล่น Pick a deck นะมีความโชคดีนะมีโชคลาภร่ำรวยทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ